สวัสดีครับ พบกับแจ็คนะครับ ตอนนี้ก็มาถึง อี พี เก้า กันแล้วนะครับ เป็นแบบหนังไตรภาคเลยนะครับสำหรับตัวเมนูกล้อง Lumix G เก้า นะครับ บอกก่อนนะครับ อี พี นี้ยาวแน่นอนครับ ผมจะให้จบในเรื่องของตัว เมนู Custom นะครับ ให้มันจบไปเลยนะครับ ก็คือตัว Monitor Display แล้วก็เลนส์แล้วก็อื่นๆนะครับ เข้าเลยดีกว่านะครับ อี พี ที่แล้วนะครับค้างอยู่ที่ตัว Auto Review นะครับ Auto Review นะครับ เราสามารถที่จะเปิดปิดได้นะครับ แต่หน้าที่ของมันเนี่ยคือโชว์ภาพหลังจากที่เรากดชัตเตอร์นะครับ เช่นเราตั้งโชว์ภาพไว้ ห้า วินาที เอ้ย เราภาพนี้โอเค เราก็สามารถที่จะแตะชัตเตอร์เบาๆ เพื่อที่จะถ่ายนะครับ ภาพต่อไปได้ ในหัวข้อนี้นะครับ duration time photo นะครับ เข้ามาเซตได้นะครับ ต่อมาหัวข้อที่ สอง และ สาม เนี่ย เป็นในเรื่องของตัว post focus แล้วก็ ซิก เค photo นะครับ มีให้เลือก มีให้เราเลือกแค่ off กับ hold นะครับ ทั้ง สอง เมนูเลยนะครับ ต่อมานะครับกดเลย playback operation priority นะครับ ถ้าเราเลือก on เนี่ยนะครับ การทำงานของหมวดนี้คือ เมื่อเราโชว์ภาพ ห้า วินาทีถูกไหมครับ เราตั้ง duration time photo ไว้เนี่ย ห้า วิ ในระหว่าง ห้า วิเนี่ย ถ้ารูปที่เราดูแล้วเนี่ย ไม่สวยไม่ชอบ เราสามารถกดลบรูปนั้นได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมากด playback แล้วต้องเข้าถังขยะลบภายหลัง อันนี้ไม่ต้อง สามารถลบได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราไปเลือกตัวนี้เป็น hold ไว้เนี่ย ฟังก์ชัน playback operation priority จะไม่ทำงานนะครับ ต่อมา monochrome live view นะครับ ไอตัวเนี้ยมันจะไม่แสดงหน้าจอให้เพื่อนๆเห็นนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าหน้าจอของกล้องผมเนี่ย ถ้าผม on เนี่ยมันจะเป็นจอขาวดำนะครับ เนี่ยเป็นจอขาวดำนะครับ แต่จอที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเป็นจอสีนะครับ เพราะว่ามันไม่แสดงผลผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ มันมีประโยชน์ครับ กรณีที่แบบว่าเราใช้งานควบคู่กับไอตัว Peaking Focus เนี่ยครับ มันจะโชว์ตัว Peaking ได้ได้ง่ายขึ้น แต่ภาพที่เราถ่ายเนี่ยเป็นภาพสีนะครับ เพราะอะไรเฟรมภาพเป็นขาวดำแต่ Peaking เป็นสีถูกไหมครับ มันจะทำให้เรามองวัตถุหรือมองจุดโฟกัสได้ง่ายขึ้นนะครับ ต่อมา Content Preview นะครับ Content Preview เนี่ยครับ กรณีที่เรา on นะครับ มันจะโชว์ค่าแสงจริง วิดีโอที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย มันจะเป็นวิดีโอที่ถ่ายมาด้วย under ถูกไหมครับ แต่ถ้าผม off นะครับ มันจะสว่างขึ้นทันที แต่สเกลวัดแสงด้านล่างสังเกตนะครับ มันจะติดลบอยู่ สอง stop นะครับ อ่า ผม on ก่อนให้เป็นค่าแสงเดิม ต่อมา Live View Boost เนี่ย มันจะทำงานก็ต่อเมื่อเราไปปิดฟังก์ชัน Constant Preview นะครับ มันไม่สามารถที่จะทำงานพร้อมกันได้นะครับ เพราะว่าไอ้ Live View Boost เนี่ย Live View Boost เนี่ยครับ หน้าที่ของมันนะครับ หน้าที่ของมันคือมันจะเพิ่มความสว่างของหน้าจอ เพื่อให้เราโฟกัสวัตถุได้ง่ายขึ้นในสภาวะแสงน้อยๆ พวกกลางคืนอะไรพวกนี้มันจะ boost ขึ้นมา ทีนี้มันจะมีโหมด หนึ่ง กับโหมด สอง นะครับ โหมด หนึ่ง เนี่ยมันบอกว่ามันจะส่งผลต่อความไวในการของช่องมองภาพกับตัว แอล ซี ดี นะครับ ความไวของ frame rate คือตัวนี้ครับ มันจะอยู่ในโหมดตั้งค่าขออนุญาตเข้ามาให้ดูนะครับ นี่ฮะ นี่คือ frame rate ของมอนิเตอร์กับ frame rate ของตัว แอล วี เอฟ หรือ Viewfinder นั่นเองนะครับ อ่า มันจะมีโหมด หนึ่ง โหมด สอง ถ้าโหมด สอง มันก็จะมีผลต่อ frame rate มากขึ้นนะครับ ผมขออนุญาต off ไปนะครับ แล้วก็ไปเปิด Constant เหมือนเดิม ต่อมา Peaking Focus ครับ Peaking Focus เนี่ยมันจะใช้ควบคู่กับระบบ Manual Focus ครับ และข้างในมันสามารถใช้ควบคู่กับ Auto Focus ได้ด้วยนะครับ อ่ะ ไปดูกัน มันจะมี High กับ Low นะครับ นี่มีอยู่ สอง อัน แต่ผมขออนุญาตตั้งเป็น On ก่อนเนาะ เพื่อให้เห็นภาพนะครับ ปึ๊บ อันนี้มัน off อยู่นะครับ on ก่อน จะได้เพื่อนๆเห็นภาพ เนี่ยตัว Peaking ตัวนี้ครับ เห็นไหม สีมันวิ่งไปที่ตัว เจ็ดสิบละ และเข้าไปดูกันอีกทีนึง เพื่อความกระจ่าง ดูนะครับ ตัว High เนี่ย มันค่อนข้างที่จะเก็บรายละเอียดของตัวพื้นผิว ค่อนข้างที่จะแคบกว่าที่มันเป็น Low นะครับ ถ้าเป็น Low เนี่ย มันจะดูกว้างขึ้น อาจจะไม่ค่อยละเอียดมากนะครับ หมายถึงว่าถ้าตัว High เนี่ยจะพยายามเก็บบริเวณตรงขอบๆให้เราเยอะขึ้นนะครับ ส่วน Display White เอ เอฟ เอส ตัวนี้ถ้าเรากด on นะครับ ถ้าเราเลือกโหมดโฟกัสที่เป็น Auto Focus นะครับ แล้วเรากดเห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นด้วยทั้งที่เราใช้ Auto Focus อยู่นะครับ จะไม่ขึ้นที่แบบ เอ้ย manual อย่างเดียวแล้ว กรณีที่เราไป on ไอ้ตัวนี้ไว้นะครับ Display White เอ เอฟ เอส นะครับ ถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยนะครับ ต่อมา Histogram ตัวนี้ผม off อยู่ Histogram เนี่ยมันจะเป็นตัวหนึ่งที่ให้เราไว้เช็คค่าแสงครับมืดสว่างนะครับ ถ้าไอตัวสีเหลืองเนี่ยมาด้านซ้ายแสดงว่าภาพนี้มืด จริงๆผมก็จงใจให้มันมืด คราวนี้มันขึ้นอยู่กับการใช้งานขึ้นอยู่ความชอบของเรานะครับ ถ้าไปทางด้านขวาสุดเนี่ยนะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวทำให้ดูเนาะ มันก็จะเป็นสว่างนะครับไปเรื่อยๆนะครับ อ่าตั้งโอเค ผมก็จะปิดนะครับ อันนี้ไว้เวลาเช็คแสงเนาะสำหรับ histogram นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ guideline นะครับ guideline ก็ตัวนี้เรากดเข้าไป มันเป็นกรอบ กิจตาราง เก้า ช่องเห็นไหมฮะ อ่า ไว้เวลาเราจัด compose นะครับ จัดองค์ประกอบภาพให้ตรงกับจุดตัดพอดี เพื่อให้ภาพของเราดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับ มีให้เราเลือกหลายแบบเลยครับ นี่ ผมจะปิดแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ Center Marker Center Marker ตัวนี้ครับ เป็นกากบาทเห็นไหมตรงกลางภาพเพื่อระบุเป็นตัว Center ของเฟรม เหมาะสำหรับเราไปถ่ายพวก Hyperlapse เนี่ยเราก็สามารถเอาตัวนี้เอาไว้ mark จุดได้ครับอืม ขออนุญาตปิดนะครับ ต่อมาไอตัว highlight highlight ตัวนี้ถ้าเรา on ไว้นะครับ ถ้าเราถ่ายภาพนิ่งมาเนี่ย แล้วเราเปิด playback หรือเปิดดูรูป และเราจะเจอแถบสีดำๆกระพริบกระพริบกระพริบนะครับ เหมือนตัวอย่างในวิดีโอเนี่ยครับ แสดงว่าภาพนั้นน่ะส่วนที่เป็นสีขาวมันหลุดนะครับ มันหลุดไฮไลท์ไม่มีรายละเอียดไม่ต้องตกใจนะครับ เราอาจจะปิดไว้ก็ได้นะครับ บางบางทีเราถ่ายพวกพระอาทิตย์ที่มันสว่างหรือหลอดไฟที่มันสว่างจริงๆ เราก็ต้องจำเป็นให้มันหลุดไฮไลท์นะครับ ต่อมา Zebra Pattern นะครับ Zebra Pattern เนี่ย มันจะเป็นตัวนี้ครับ นี่ไม่ใช่ <laughs> ตารางก็คือม้าลายแหละครับ แต่มันมีมีวิธีเซตครับ สังเกตนะครับ Zebra มันจะมี Zebra หนึ่งกับ Zebra สอง จริงๆแล้วครับ สมมติว่าเราบอกว่า เราเลือกที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์แสดงว่า เราถ่ายภาพภาพนี้ เฟรมเฟรมนี้ยึดหลักเลยไม่ให้มันหลุดไฮไลท์อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์เราสามารถที่จะเลือกได้ตั้งได้นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเราจะบอกว่าซีซีเรียสนิดนึง เราถ่ายแบบกลางแจ้ง เราไม่อยากให้ตรงแก้มของนางแบบหลุดไฮไลท์ เราอาจจะตั้งไว้ที่ แปดสิบ ก็ได้ จริงๆนะครับ Zebra สามารถใช้งานควบคู่กับ waveform ได้นะครับ แต่เผอิญว่าตัว G9 เนี่ยไม่มี waveform นั้นผมขออนุญาตข้ามไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ สมมุติว่าผมเลือก แบบงานซีเรียสเลยผมเลือกเป็น ห้าสิบ ที่ Zebra หนึ่งนะครับ ออก แล้วผมก็ไปเลือก Zebra หนึ่ง นะครับ สังเกตไหมครับ มันมีไอตัวแถบ แถบสี ไม่ใช่แถบสีดิ แถบที่แบบว่า เฉียงเฉียงด้านข้างนะบริเวณตัวไฮไลท์ขออนุญาต ทำให้ดู เนี่ยครับ มันบอกว่าหลุดไฮไลท์นะจริงๆแล้วภาพนี้อาจจะไม่หลุดก็ได้ ถ้าผมตั้งเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือแสงพอดีนะครับ ผมตั้งเป็น Zebra สองสิ เห็นไหมครับ มันไม่หลุดไฮไลท์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่มีประโยชน์สำหรับใครที่แบบใช้งานแบบซีเรียสนะครับ ต่อมานะครับ Exposure Meter นะครับ ตัวนี้มัน off อยู่นะครับ ถ้าผม on เนี่ยมันคือตัวนี้ ถ้าผมปรับ shutter speed ปรับอะไรเห็นไหมฮะ ไอ้ตรงกรอบที่วิ่งครับ ตอนนี้ผมเลือก speed นะครับ speed มันก็จะวิ่ง ส่วนถ้า F ก็จะเป็นอยู่ด้านล่างนะครับ เห็นไหม F ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้คือตัว exposure meter นะครับ ถ้ามันเกะกะตาเราก็สามารถที่จะไปปิดมันได้นะครับ ต่อมา Manual Guide นะครับ ตอนนี้ผม off ไปอยู่ผมขออนุญาต on นะ ถ้าผม on เนี่ย แล้วผมใช้ควบคู่กับ Auto Focus อ่าตัวตี Manual Focus นะครับ แล้วผมหมุน สังเกตไหมครับ มันจะมีแถบ มีรูปภูเขากับรูปดอกไม้ เห็นไหมครับ อ่า นี่แหละครับ ไอตัว Manual Guide คือตัวนี้นะครับ ส่วนตัว Live View Monitor Display Set อะครับ ก็คือตัวนี้ เรากดเข้าไป เราสามารถที่จะไปเซตได้ในช่องมอง ให้มันกว้างมันแคบ ก็คือจริงๆ มันก็โชว์ไอคอนแหละครับ อ่า ตามภาพเลย ลองส่องที่ช่องมองภาพแล้วก็ลองปรับดูนะครับ ทั้ง Monitor แล้วก็ แอล วี เอฟ เนาะ ต่อมา Monitor Info Display ตัวเนี้ยผม off ไว้อยู่นะครับ ถ้าผมกดคำว่า Display เนี่ย ย้ำไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็แค่รายละเอียดบางส่วนหายถูกไหมครับ แต่ถ้าผม on เนี่ย ถ้าผม on แล้วผมกดไปเรื่อยๆเนี่ย หน้าต่างมันจะขึ้นมาแบบนี้ นี่ และในหน้าจอของเราครับ เราสามารถไป touch screen อย่างเช่น ผมไป touch ที่ ไอ เอส โอ เห็นไหม มันก็จะเข้าสู่โหมด ไอ เอส โอ ทันที ถ้าผมเซตผมก็แตะที่หน้าจอนะครับ แตะไม่โดน โอเค <laughs> ขอโทษทีครับ อ่า แล้วผมก็กดย้ำๆไปเรื่อยๆนะครับ ต่อมานะครับ Area นะครับ ตัว Record Area ไอ้ตัวนี้มันโชว์เป็นในเรื่องของเฟรมของตัวภาพนิ่งอยู่ และเฟรมภาพนิ่งตัวนี้ผมเลือกเป็น สิบหกต่อเก้า นะครับ ถ้าสมมุติว่าผมไปเลือกเป็น เอ่อ สี่ต่อสาม เฟรมภาพมันก็จะเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าผมไปเลือกเป็นวิดีโอ ถึงแม้ว่าผมจะเลือกสัดส่วนภาพเป็น สี่ต่อสาม มันก็จะโชว์เป็น สิบหกต่อเก้า เดี๋ยวทำให้ดูนะ อาจจะช้าหน่อยนะครับ แต่ว่าเอาชัวร์นะครับ ผมเลือกเป็น สี่ต่อสาม เห็นไหม สี่ต่อสาม เพราะอะไรครับ เพราะตอนนี้เราเลือกเป็น photo อยู่ แต่ถ้าเราเลือกเป็นวิดีโอนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเราเลือกเป็นวิดีโอนะครับ มันก็จะเป็น สิบหกต่อเก้า สังเกตนะครับ ที่เมนูด้านบนขวามือมันเป็นสัดส่วน สี่ต่อสาม อยู่ แต่เมื่อเราเลือกไอ้ตัวนี้เป็นตัววิดีโอเมื่อไหร่ มันก็จะโชว์สัดส่วนของเฟรมภาพเป็นสัดส่วน สิบหกต่อเก้า นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นการโชว์ข้อมูลครับว่าอย่างตัวนี้เราโชว์เรื่องของภาพนิ่งใช่ไหมครับว่าเหลือกี่ภาพ ถ้าเราโชว์เป็นวิดีโอ มันก็จะบอกระยะเวลาครับว่าเหลือ ยี่สิบเก้า นาทีกับอีก ห้าสิบเก้า วินาทีนะครับ ต่อมา เมนู guide เมนู guide ตัวนี้ครับ ถ้าเรา on นะครับ โชว์ข้อมูลของการปรับโหมดจานสีครับ หรือว่าเอฟเฟกมันก็จะโชว์ข้อมูลเลยครับว่าสมมุติว่าเราหมุนมาปุ๊บ มันก็จะโชว์ทันทีว่าโหมดนี้คือโหมดอะไรนะครับ ตอนนี้ผม on เนาะ เนี่ยครับ ถ้าเราหมุนมาที่โหมดของ จานสีนะครับ มันก็จะโชว์ข้อมูลแบบนี้ทันทีนะครับ แต่ถ้าเรา off มันจะไม่โชว์ข้อมูลแบบนี้ เราต้องกดเข้าไปในโหมดจานสีก่อนเพื่อเลือกก่อนถึงจะโชว์ข้อมูลนะครับ ต่อมานะครับ Lens Position Resume ตัวนี้มัน off อยู่นะครับ เพราะว่าเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าผมไม่มีเลนส์ที่จะ support กับฟังก์ชันนี้นะครับ เลนส์ที่ support กับฟังก์ชันนี้คือเลนส์ ที่เป็น power zoom ครับ ที่ผมกล่าวไว้ในคลิปคลิปไหนไม่รู้นะครับ ก็คือเลนส์สิบสี่ สี่สอง กับ สี่สิบห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ไอ้ไอ้พวกเนี้ยสมมติว่าผมใช้เลนส์สี่สิบห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ผมซูมอยู่ที่ระยะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า อยู่ ถ้าผมเปิดเลนส์ position resume นะครับ และผมปิดเครื่องนะฮะปิดกล้องนะครับ ผมเปิดใหม่ เลนส์ตัวนั้นก็จะอยู่ในระยะเดิมนะครับผม แล้วก็จะมีฟังก์ชัน power zoom lens เนี่ยทำมา support ไอเลนส์ที่เป็น power zoom นะครับ ก็คือไอ้สองตัวที่ผมกล่าวมาสักครู่นะครับ สิบสี่ สอง กับ สี่ห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คือเราสามารถที่จะ เลือกได้ครับ มันจะมีเมนูเพิ่มขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ ตรงทัชแท็บนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นในเรื่องของการตั้งค่าเลนส์ฟังก์ชันนะครับ ซึ่งมันจะมีให้เราตั้งเป็นบางตัวเท่านั้นนะครับ ก็จะมีเลนส์พวก สองร้อย มิลที่มันจะมีปุ่ม ตั้งฟังก์ชันนะครับ ก็มีให้เราเลือกเยอะอยู่นะครับ มี scope มีจุดโฟกัสอะไรต่างๆ มีนะฮะ focus ring lock นะครับ หรือจะไม่ใช้งานก็ได้นะครับ ส่วน Aperture Ring ตัวนี้นะครับ Increment ตัวนี้เป็นในเรื่องของการปรับรูรับแสงที่แบบละเอียดนะครับ แต่คราวนี้มันขึ้นอยู่กับเลนส์ที่รองรับนะครับ จากที่ผมคิดว่านะครับ เพราะว่าผมไม่มีเลนส์ตัวตัวเลนส์สิบ ยี่สิบห้า เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ ผมคิดว่า น่าจะเป็นเลนส์ตัวนั้น หรือเขาทำไว้เพื่อ support เลนส์ในอนาคตที่จะรองรับการปรับรูรับแสงแบบละเอียดนะครับ ต่อมานะครับใกล้จบแล้วครับ Face Record นะครับ หรือว่าการบันทึกใบหน้า เราสามารถที่จะ ตั้งค่าจดจำใบหน้าได้นะครับอ่า สามารถตั้งได้ถึง หก คนนะครับ ตอนนี้เอาคนแรกก่อนแล้วกัน แล้วผมก็กดให้ดูนะครับ ตัวนี้สังเกตว่ามันจะมีกรอบสีเหลืองๆ เราก็เอากรอบสีเหลืองๆเนี่ยเล็งที่ใบหน้าของเราหรือของเพื่อนเราของแฟนเรานะครับ เพื่อที่จะจดจำใบหน้านะครับ ตัวนี้เป็นหน้าตรงเนาะ ก็ ต้องถ่ายสามภาพครับ มีหน้าตรงแล้วก็ด้านข้าง ด้านข้างซ้าย ด้านข้างขวานะครับ ทำไมต้องตั้งครับ ถ้าสมมุติเราถ่ายเป็นภาพหมู่ครับ แล้วก็มีคนแบบเยอะๆ กล้องมันจะพยายามจับโฟกัสคนที่เราบันทึกก่อนนะครับ ต่อมานะครับ Profile Setup นะครับ เราสามารถตั้งชื่อได้นะครับ อย่างเช่น ตั้งชื่อตั้งอายุเลยนะนะครับ อย่างเช่นผมตั้งเป็น ผมขออนุญาตเป็นเซตเป็นเด็กสักหนึ่งคน อายุเท่าไหร่แล้วก็ใส่ไปวันเดือนปีเกิดสมมติ สมมตินะครับ อันนี้สมมติสมมติอ่าแล้วก็ใส่ชื่อนะครับ ชื่อเนี่ยจากที่ผมลองกดดูแล้วนะครับ จะได้ความยาวสูงสุดอยู่ที่ สามสิบ ตัวอักษรนะครับโอเคนะครับ แล้วก็จะมีตัวสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับอ่ะจบแล้วครับสำหรับในหน้าเมนูตัวตั้งค่า custom ที่เป็นประแจสี่นะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อย แต่ว่าผมพยายามทำให้จบไปเลยจะได้ไป อี พี ถัดไปนะครับ แล้วก็จะได้จบในเรื่องของเมนู Lumix G เก้า นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่กดติดตามเพจ Shutter Today นะครับ ไว้เจอโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ